สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรา
พวกเราครุศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์เศษสองครับ
ครุศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์เศษสองครับ
กับผมนายวชิรวิทย์รัศมีจันทร์ครับ
ผมนายอมฤต
ผมนายวชิรวิทย์รัศมีจันทร์รหัสศูนย์ห้าเจ็ดครับ
ผมนาย ammarin พงษ์วานิช
มึงสิ
ผมนาย ammarin พงษ์พานิชรหัสสามตัวท้ายศูนย์หกศูนย์ครับ
มึงจะตอบตัวไหนทำไมวะ หงุดหงิดเว้ย ทำงานไม่ได้เลย ผมควรทำไงดีครับ
ต้องการความช่วยเหลือเหรอเพื่อน ฉันมีอะไรมาแนะนำ นี่ไง หูฟังบลูทูธ Sport Headset เอ็น ห้าห้าศูนย์ ใช้ระบบบลูทูธ เอ็ม เอส ที วัน ใส่เมมได้ถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ เล่น เอ็ม พี สาม ได้ ตัวเครื่องคุณภาพเสียงดี ใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่อง สี่ ชั่วโมง และสามารถลดเสียงรบกวนได้
นี่แหละครับหูฟังที่ดี
พี่ครับหูฟังหล่นครับ เอาไปเลย หูฟังอะไรเนี่ย ไป
หมอมอตริกรูปแม่อะไร แม่บริจาคเลือด
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ